สวัสดีครับตอนนี้เราจะมา cast เกม Soccer Star ภาคสองสองสอง
ตอนจบ
ตอนจบของภาคนี้ ก็ผมก็จะไปทำภาคใหม่มาแล้วผมก็รู้วิธีทำกล้องชัดแล้วด้วย ก็พระ Happy Wheel ผมก็จะ
แล้วพูดทำไมล่ะพี่ทัศน์
<laughs> เออ part ไหนมันจะเล่น Happy Wheel แล้วก็ผมก็ไปรู้วิธีการทำกล้องชัดแล้วด้วย ก็ผมก็จะให้มันชัดๆเลย
เย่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 แล้วตัดมาตอนที่มี
ไม่ต้องตัดหรอก
เลิกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอืมเกมสุดท้ายจะได้จากลาไปแล้ว เพื่อพี่ทัศน์ก็กำลังจะหาซื้อคอมใหม่อยู่นะครับ แต่
โอเคเราจะมาเล่นทีมนี้กัน
แล้วผมก็เพิ่งรู้มาว่าคอมมันมีเวอร์ชั่นแปดแล้ว เวอร์ชั่นแปดก็คือสไลด์หน้าจอคอมได้เลย ไม่ต้องกดคีย์บอร์ด เผื่อท่านผู้ชมอยากได้ มันทุ่มอะไรของมัน
อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้วนะคะ
เอาอ้วน
แต่ว่าต่อไปมันจะไม่พูด
ไปเลยไอเตี้ย ยิงเลยไอเตี้ย โอ้โหไอเตี้ยแรงไม่เยอะ ปัง มันมาตรงกลางนี่แหละ มอง อ้าว มันได้ไปแล้วสไลด์สิครับ รออะไรอยู่สไลด์สิ อือ
มันสไลด์แล้วแม่งกระเด็นไปตรงนู้นว่ะ
สไลด์เลยครับ อ้าว สไลด์ อ้าว สไลด์ อู้ ไม่เข้า เข้า เข้าเลย
เราจะต้องแบบคะแนนกลับคืนมา <coughs> ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วต่อมาผมใช้ท่าไม่ตายแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ท่าไม่ตายมั้ง
งงนะครับ
เอา เยี่ยม อันนี้แหละ ลูกแรกที่เราจะยิงเข้า
ความไม่ตาย
อุลตร้าแมน
ซีโร่
มันทำท่าอุลตร้าแมนนะครับท่านผู้ชม
ต้องคึกๆเข้าไว้เกมสุดท้าย
โอ้ย โอ้ทำอุลตร้าแมนปล่อยลำแสงนะ
และพรุ่งนี้ผมก็จะไม่มานะคะ
ใครอยากรู้คัช
โอ้ อ้าว
ท่าเชี่ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยมันชอบส่งไปตรงนี้แล้วแม่งก็ตรงด้วย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณก็ต้องคุณตาด้วยนะครับ
มันเห็น ซ้ายหัวไปครับ
อืมตาทะลุเลย
ก็สไลด์เออ เอ้ยดีมาก
เยี่ยม เก่งมากอีนินจา
ไปเลย
ทีมนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นนินจาแล้วนะครับ
ใช่ครับมีอุลตร้าแมนมาโผล่ด้วยครับ ยิงเลยครับ เข้าไม่เข้าครับ
ผมแม่งโกมันก็เหนื่อยจริงๆนะเนี่ย ยอมรับเลย
เอาจริงๆครับโอ้มาอีกแล้วครับ ท่านสมุไรท่านที่เก่งที่สุดในโลกยิงเลยครับท่านท่านหมี
อุ้ย กระเด็นเลย
น่าว ท่านหมีพงศกรแพ้เด็กน้อยครับ ว่าไงครับสไลด์เลยครับพี
อย่าไปเลยอือ
โอ้โหเฮียโคตรเท่
่
จะยิงลูกหนึ่งให้ดู
อุ๊ย
มันไปทางได้หรอก
ไม่มีไม่มี
ฮ่า
ยิงไปแล้วครับ
ยิง
ท่านผู้ชม
ไอสัตว์
เรามีท่าไม่ตาย
แม่งโคตรเหนียวเลยอ่ะ
มันก็มีท่าไม่ตายแล้วด้วยครับ
เดี๋ยวผมจะยิงเข้าลูกที่สองให้ขวัญใจผู้ชมทั้งหลาย
นี่ฉันจะหมดเวลาแล้ว
ย่า โคตรเท่เลย
สเบล
เยี่ยม
คุณก้า จะเพิ่งไป อ่ะ
ยิงโอ้โหโคตรเท่เลย
เข้าไปอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
ทำไม่ตาย
ไม่ได้ดูอ่ะ
โคตรเท่เลยถ้า
ย้อนกลับใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวก็ไปดูในคลิปเอง
ผมเชื่อมต่อเน็ตไม่ได้
ในบ้านของสิ
ในบ้านก็ไม่มีเน็ต เออพรุ่งนี้ไปห้างแล้วพรุ่งนี้ดูก็ได้ ใน iPad แล้วกดไลค์ให้ด้วยแล้วติดตามด้วยแล้ว subscribe ด้วย
Subscribe
เออแล้วแชร์ด้วย
เฮ้ยต้องดูก่อนนะต้องดูให้จบนะ
อืม
พี่ไม่ชอบให้คนมากดไลค์แบบว่าพี่สั่ง
ผมอยากดู อยากผมอยากดูสมุไรอันนั้นน่ะที่มันใช้ท่าไม้ตาย
เออ
ว่ามันใช้ยังไงผมไม่เคยเห็น
ขอได้ไหม
คุณทัศน์ขอแล้วนะ
เออมึงไปเล่นเถอะกูไม่ได้อยากให้มึงมาอยู่
เออ ไปเล่นเถอะ ไปเลย
โอ้โหแม่งแม่งเหนียวไอ้ห่า
เอาจริงๆไอ้เตี้ยมันเหนียว เนาะ
เอายิงผิดที่นี่หว่าลืม
เอออ้าวไอ้ซามูไรไม่รับ ทำไม
เออโกที
อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วนอ้วน
โกทีมันหนึก
เอ้าเอ้า
สไลด์มาไอ้สูโม่สูเอ้ยเตี้ยเตี้ยเอาไปไหนดิ
วันทู
อ้วนมาเลยเย็ดได้เด้อ
ไปเลยครับ
เอามายิงอ่ะ เอากด X นี่หว่า
สัตว์ค้าง โอ้ย
โอ้ย
นอเอ้าท่านซามูไร
อ้าวสัตว์ โหต้องตีลังกาอย่างกับอุลตร้าแมนอีกแล้ว
สิโล
ทำไมท่านซามูไรมัน เอาท่านซามูไร
อีกครั้งหนึ่งเอชได้แล้วได้สักทีเตี้ยเตี้ยเตี้ย
เตี้ยเออดีมากเตี้ย ไปเลยเตี้ยไปเลย
เก่งมากเลยครับคุณเจเตอร์จริงๆไอ้เหี้ยแม่งยิงทีไม่เข้าเลยไอ้สัส
ยิงเลย สักครั้ง ยิงเลย เตี้ย
สไลด์แม่ง
โอ้ โอ้ทำไม
แม่งส่งโคตรแรงเลย
ดี
เอ้ยเอาบอลมา
อื
ยัชโอ้โหโดนเพื่อนตัวเองโคตรตัวเองกระเด็นเพื่อชัยชนะพวกเราก็ไม่สนใจอะไรเลยครับ
อ
ทีมผมเป็นทีมที่เถื่อนจริงๆเลย
เป็นทีมที่เถื่อนที่สุดในโลกในจักรวาลล้างโลก
จ้า
นะดูแล
มันจะจะไม่ถึงโลกแล้วมั้ง
ก็แค่นี้เอง
โคตรเท่ อย่างกาอะไรนะในเรื่องวันพีซนะฮะโซโลอ่ะเออใช่โซโล
อ๋อโซโลนักดาบปราบวันปราบ
แต่โชคร้ายจังเลยที่
โจรสลัดเออ
โชคร้ายที่
แต่แม่งก็อยู่ในทีมโจรสลัดดิฮะ
<laughs> เป็น
แม่งปราบโจรสลัดแต่แม่งก็อยู่โจรสลัดควาย
โชคร้ายที่ไม่ได้ใส่หมวก
ถ้าใส่หมวกนี่ใช่เลย
เอ้ยเอาไอ้นี่เอออีกะหรี่หน้าเออ เออ
พวกมันมันยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลย
เอช
ก็มันยังไม่ได้อยู่ล่าง
อืมเอช
เพิ่งหืนการส่งมากเลยเหรอพี่ทัศน์
โอ
เอช
เพิ่งส่งได้นี่ส่งได้เลย
เอช
อืมดีมากส่งให้ไอ้อ้วน
เอช เอชมันต้องเป็นคนเดียวกันถึงจะส่งให้กันได้ เอชเอ้าไม่ได้
อ๋อได้ด้วย ยิงเลยไอ้อ้วน
เย็ดเข้าด้วยโอ้โหทะลุเลยอะ
เข้าด้วย